สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับการ เสียบข้าง ให้กับต้นทุเรียน เป็นการเสียบข้างโดยนำสายพันธุ์ เบญจพรรณนะครับ เป็นสายพันธุ์ทางสวนของผมเองนะครับ ชื่อว่าทองเกลี้ยมนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ มีขนาดผล 2 กิโลกว่านะครับ หรือว่าโลครึ่งขึ้นไปนะครับ สูงสุดก็ไม่เกิน 3 กิโลนะครับ ให้ ผล ขนาดพอดีนะครับ รสชาติ อร่อยนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องราวของ เนื้อนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ เนื้อเนียน เป็นครีมนะครับ รสชาติดีมาก ผมก็ได้นำยอดนะครับ มาฝากไว้กับต้นทุเรียนมูซันคิงต้นนี้นะครับ โดยให้ฉัตรล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นมูซันคิงเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไว้เป็นมูซันคิงเหมือนเดิม แล้วก็ เลยขึ้นไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้มาเสียบข้าง ท่านก็ได้ชมหลายคลิปแล้วนะครับ ผมลงไปต้นนี้นะครับตอนนี้ ยอดก็เหมาะนะครับ เหมาะที่จะทำการ ตัด กิ่ง นะครับ ตัดกิ่งข้างนี้ลิดกิ่งข้างนี้ออกนะครับ ผมจะลิดกิ่งข้างนี้ออกหมดเลย นะครับลิดกิ่งข้างนี้ออกมา แล้วก็จะใช้ กิ่งนี้นะครับ เป็นไม้ค้ำ เพื่อที่จะส่งเสริมให้ต้นนี้ โตเร็วขึ้นนะครับเขาจะได้ รับแสงได้เต็มที่ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้แต่งนะครับ ไม่ได้รีบนะครับ ตอนที่เสียบติดปุ๊บก็ไม่ได้รีบที่จะ ตัด กิ่งนี้ออก นะครับ กิ่งข้างออก บางคนก็จะตัดเลยนะครับ บางคนก็จะตัดเลยนะครับเขาไม่มาคว้านกิ่งอยู่แบบนี้ เขาจะตัดเลย แต่ผมไม่ตัดนะครับ ผมจะใช้วิธีคว้านกิ่งตรงนี้ แล้วก็ใช้กิ่งเดิมนี้ครับ ไว้ผูกนะครับ ใช้เชือกผูกไม่ให้ กิ่งนี้ฉีกในวันข้างหน้า เพราะว่า พอเราตัดนี้ปุ๊บนะครับ ยอดก็จะเจริญเร็วมากนะครับ เจริญเร็วมาก เพราะข้างล่างนี้มีโรงครัวอยู่เยอะ นะครับ แต่ข้างบนนี้ มียอดเพียงยอดเดียว อาหารที่ผลิตได้นะครับ ก็จะเพียงพอที่จะส่งเสริมให้ต้น พันธุ์ ทองเกลี้ยมที่นำมาเสียบนะครับ โตเร็วแล้วก็พุ่งอย่างเร็ว เพราะนั้นเราจะต้องมีที่ผูกนะครับ ผมก็เลยเอา กิ่งนี้ไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ การที่เราจะ ทำการ ตัดสินใจว่าตัดเมื่อไหร่นะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ ให้ท่านสังเกต เนี่ยยอดต้อง เลยเพสลาดไปหน่อยนึงนะครับ คือใบเริ่มแก่นะครับ พอใบเริ่มแก่นี้ยอดเขาก็จะ สร้างอาหารเองได้ด้วยปรุงอาหารเองได้ด้วยนะครับ ก็จะยิ่งส่งเสริมการเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดแต่งให้ท่านดูนะครับ นี่ให้ท่านดูก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ นี่กิ่งข้างบนที่เราจะแต่งกิ่งข้างนี้เอาออกนะครับ นู่นข้างบนนู้นออกด้วยนะครับ ก็พอดีพอดีนะครับ พอกิ่งที่เราเสียบนี้โต นะครับ พอกิ่งที่เราเสียบนี้โต ยอด พอกิ่งที่เราเสียบนี้นะครับนี่ทองแก้มนี้โต กิ่งต้นพื้นเมืองกิ่งต้นเดิมก็จะแห้งพอดีพอดี นะครับ เราไม่ต้องไปหาไม้มาค้ำโอเคครับ เดี๋ยวจะตัดเลยครับ นี่นะครับ ตอนที่เราตัดต้องระมัดระวังนะครับ อย่าให้กิ่งเขาหักมาโดนนะครับ ให้กิ่งเขาหักมาโดนยอดที่เราทำการเสียบข้างนะครับ ก็ทำด้วยความระมัดระวัง โอเค ไปแล้วหนึ่ง นะครับ ต่อไป โอเค ไปแล้วสองนะครับ ไปครับ ต้องระวังนะครับ เวลาเราตัดปุ๊บมันจะร่วงลงมาโดนกับยอดนี้นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่นั้นฉีกแล้วก็หักเสียดายนะครับ ต้องมาเริ่มต้นเสียบกันใหม่ โอเค ไป โอเคนะครับ ผมก็จะไว้สูงหน่อยนะครับ เพราะว่า ยอดเขาจะ โตเร็วนะครับ เราจะได้ใช้ไม้ค้ำนานๆ ทำเป็นไม้ค้ำได้นานๆนะครับ นี่ระวังเวลาเราตัดลงมานะครับ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งตัดนะครับ ก็ต้องระวังไม่ให้กิ่งมันมาโดน ยอดที่เราเสียบนะครับ โอเค นี่นะครับ ผมกะว่าประมาณสัก1 เมตรนะครับ จาก ตรงนี้นะครับ จากยอดที่เราเสียบนะครับ จะไว้กิ่งเดิมนี้ไว้ ความสูงประมาณ1 เมตร เพื่อที่จะใช้ผูกนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะโตเร็วมาก เราจะต้องผูกเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ตัดไปแล้วยอดนะครับ จากยอดนี้ลงมายังตำแหน่งแผลที่เราเสียบนะครับ ก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราเสียบนะครับ ตำแหน่งที่เราเสียบ ไว้สูงประมาณ 1 เมตร เพื่อที่จะไว้ผูกนะครับ พอต่อไปกิ่งก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่นั่นยอดที่เราตัดนะครับ ก็จากตำแหน่งที่เราเสียบนี้สูงขึ้นไปประมาณ 1 เมตร จากตำแหน่งนี้นะครับที่เราเสียบนะครับนี่ เพื่อที่จะไว้ผูกนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ทักทายมาได้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ